กองสารนิเทศโดยศูนย์ผลิตรายการและข่าว สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ร่วมกับสถานีวิทยุกระจายเสียงในเครือข่ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สี่สิบสี่ สถานีทั่วประเทศ เสนอรายการ ตำรวจสัมพันธ์
และตอนนี้ครับผมอยู่กับคุณสุมนา กิตติประภัสร์ นายกสมาคมแม่บ้านตำรวจนะครับที่จะมาพูดคุยในเรื่องราวของการปฏิบัติงานหลากหลายโครงการครับที่มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับข้าราชการตำรวจและครอบครัวให้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นในช่วงนี้ครับสวัสดีครับท่านนายกครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าทุกวันนี้ครับทางด้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและสมาคมแม่บ้านตำรวจครับได้มีการร่วมดำเนินโครงการที่สำคัญหลากหลายโครงการครับผมเชื่อครับว่าพี่น้องประชาชนบางส่วนยังไม่ทราบว่าภารกิจของทางด้านของสมาคมแม่บ้านตำรวจเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับวันนี้ครับผมอยากจะให้ท่านนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจครับได้พูดถึงภารกิจของสมาคมแม่บ้านตำรวจครับว่ามีภารกิจอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ คือหลักๆของสมาคมแม่บ้านตำรวจนะคะ ก็จะ ทำกิจกรรมเพื่อส่งเสริมความรักความสามัคคี
ครับ
ค่ะ แล้วก็บำเพ็ญกิจกรรมสาธารณประโยชน์ คือสร้างประโยชน์ให้กับครอบครัวตำรวจ
อืม ครับ
แล้วก็สังคม ซึ่งจากที่ผ่านมาทางสมาคมแม่บ้านตำรวจก็จะมีโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตของข้าราชการตำรวจและครอบครัว
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยเราดำเนินกิจกรรมต่างๆกันมาตลอดทุกยุคทุกสมัยนะคะ แต่ว่าของท่านที่ผ่านมาคือคุณรัตนาพรศรีอภิริพันธ์เนี่ยท่านได้ริเริ่มที่จะมีโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตครอบครัวข้าราชการตำรวจในแบบที่ยั่งยืน
ครับ
คือหมายถึงว่าเป็นโครงการต่อเนื่อง
ครับ
นะคะ หลายโครงการทั้งหมดนี้ก็เพื่อที่จะช่วยส่งเสริมชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวตำรวจให้ดีขึ้น
ครับ
ในหลายๆด้านค่ะ
ก็ถือว่าเป็นโครงการต่อเนื่องที่ดำเนินการต่อมานะครับจนถึงในยุคปัจจุบันครับซึ่งแน่นอนที่สุดว่าปัญหาของข้าราชการตำรวจรวมทั้งครอบครัวเนี่ยมีกันอยู่ที่เราเห็นกันเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับปัญหาเรื่องคุณภาพชีวิตด้านต่างๆที่พบครับในช่วงที่ผ่านมาทางด้านของสมาคมแม่บ้านตำรวจเนี่ยได้เข้าไปดำเนินการอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ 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 ก็มีหลายโครงการอยู่นะคะ อย่างเช่นชีวิตความเป็นอยู่ในเรื่องของสภาพคล่อง
อืม
ในครอบครัว เราก็ได้พบว่าหลายๆครอบครัวก็จะมีปัญหาเรื่องหนี้สิน
ครับ
ซึ่งอาจจะเป็นส่วนใหญ่เลยด้วยซ้ำ
อืม ครับ
นะคะ ก็ในส่วนตรงนี้ที่ผ่านมาก็มีการ ขอความร่วมมือร่วมมือกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในการที่จะทำโครงการ Money Management and Investment
ครับ
ก็คือเป็นโครงการที่ให้ความรู้ทางด้านการ การจัดการหนี้ การออมเงิน
อืม
การลงทุน
ครับ
การบริหารเงิน การจัดการหนี้สินนะคะ ซึ่งทุกครอบครัวที่มีหนี้สินเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้ว่าความสำคัญของการมีหนี้หรือการอยู่กับหนี้เนี่ย
ครับ
มันเป็นยังไงบ้าง
อืม
แล้วก็ เราก็เลยได้มีการร่วมมือกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ซึ่งในปีนี้ได้เซ็นสัญญาบันทึกข้อตกลงก็คือ เอ็ม โอ ยู
ครับ
กับตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็ยกระดับขึ้นจากระดับของสมาคมเนี่ยให้เป็นระดับของตรก็คือจะเซ็นสัญญาสองฉบับระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
อืม
แล้วก็อีกฉบับหนึ่งระหว่างสมาคมแม่บ้านตำรวจกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ซึ่งมีระยะเวลาทั้งหมดสามปี
ครับ
ซึ่งเราก็สามารถที่จะ วางแผนในการที่จะดำเนินกิจกรรมอันนี้เพื่อก่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจในเรื่องการเงินการบริหารจัดการการออมอะไรอย่างเงี้ยได้ยังไงบ้าง
ครับ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ ถือว่า เป็นเรื่องที่มีประโยชน์สำหรับครอบครัวตำรวจในหลายๆอย่างก็จะทำให้เขาได้รู้ว่าเมื่อเราได้รับความร่วมมือจากตลาดหลักทรัพย์แล้วอะค่ะเราก็จะได้รับทั้งองค์ความรู้วิทยากรแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆมีแอปพลิเคชันที่จะจดรายรับรายจ่ายก็จะทำให้เขาสามารถประเมินสถานการณ์
ครับ
ฐานะทางการเงินของเขาอะได้ดีขึ้นแล้วก็มีพี่เลี้ยงหมายถึงว่าเป็นวิทยากรที่คอยให้ความรู้แล้วก็ช่วยแนะนำ
ครับ
เรื่องของการจัดการทางการเงินของเขา
ครับ
ได้ยังไงบ้างค่ะ
ครับ ก็เป็นโครงการที่ดีที่ผมได้มีโอกาสได้เข้าร่วมเช่นเดียวกันในช่วงที่ผ่านมาที่มีการจัดขึ้นมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็ได้รับประโยชน์จากวิทยากรที่มาแนะนำว่าในเรื่องของการบริหารจัดการหนี้สินเป็นอย่างไรเราจะสามารถที่จะสร้างอาชีพเสริมสร้างรายได้เสริมได้อย่างไรบ้าง
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับว่าถือเป็น ข้อมูลที่ดีมากๆจากคณะวิทยากรจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยที่ได้มีการมาแนะนำข้อมูลให้กับข้าราชการตำรวจนะครับเพื่อที่จะเป็นวางแผนในการดำเนินงานกับครอบครัวของตนเองนะครับในเรื่องของโครงการต่างๆของสมาคมแม่บ้านตำรวจในช่วงนี้ครับในสื่อสังคมออนไลน์รวมทั้งสื่อมวลชนแขนงต่างๆเนี่ยผมเห็นค่อนข้างหลากหลายโครงการครับวันนี้ครับอยากจะให้ท่านนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจครับได้พูดถึงโครงการต่างๆที่เป็นโครงการของสมาคมแม่บ้านตำรวจครับให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้รับชมครับ
ค่ะก็เมื่อกี้นี้คือ Money Management and Investment ใช่ไหมคะก็จะมีโครงการมอบทุนการศึกษา
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการแบ่งเบาภาระในเรื่องของการเรียนให้กับครอบครัวตำรวจที่มีลูกกำลังเรียนอยู่ในวัยเรียนแล้วก็จะมีทุนที่เราให้กันต่อเนื่องมาหลายปีเนี่ยอยู่แล้ว
ครับ
เป็นทุนที่ให้กับในระดับชั้นประทวนนะคะ ตอนหลังเนี่ยก็จะมีทุนต่อเนื่องก็หมายถึงว่า
ครับ
ให้ทุนตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงเรียนจบเลยแต่ก็คือจะต้องอยู่ในหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ว่าจะต้องมีเกรดเท่าไหร่แล้วก็ให้สมัครเข้ามาก็จะมีการคัดเลือกโดยมีคณะกรรมการจากของทางสมาคม
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ของทาง กระทรวงศึกษาธิการในระดับชั้นต่างๆเพื่อให้เกิดความโปร่งใส
อืม ก็จะมีหลักเกณฑ์กำหนดไว้ในเรื่องของการมอบทุนการศึกษาให้กับบุตรข้าราชการตำรวจครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะเกณฑ์การตัดสินค่ะ
ก็เป็น
แล้วก็จะมีโครงการที่เราช่วยเหลือครอบครัวตำรวจที่มีบุตรเป็นเด็กพิเศษ
อืม
นะคะก็ถ้าอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป
ครับ
มีความสามารถพอที่จะประกอบอาชีพได้เราก็จะหาอาชีพให้
อืม
นะคะซึ่งที่ผ่านมาก็หาอาชีพได้หลายคน
ครับ
ก็เขาก็จะมีรายได้ประจำเดือนขึ้นมาค่ะแต่สำหรับในรายที่ไม่สามารถประกอบอาชีพได้จริงๆเราก็จะมีความช่วยเหลือในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่
ครับ
ความจำเป็นที่เกี่ยวกับความเจ็บป่วยของเขานะคะก็อันนี้ก็จะเป็นความช่วยเหลือที่ที่จะทำต่อเนื่องไปทุกๆปีค่ะ
อืม ครับ ก็เป็นความห่วงใยครับจากทางด้านของนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจนะครับ ที่ห่วงใยในสวัสดิการของบุตร ข้าราชการตำรวจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบุตรที่เป็นบุคคลทุพพลภาพต่างๆ หรือว่ามีเป็นเด็กพิเศษนะครับ ก็จะให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่เท่าที่จะสามารถช่วยได้นะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ครับในส่วนของร้านปันรักนะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยเห็นขยายโครงการกันไป เห็นขยายกิจการไปจนถึงจังหวัดภูเก็ตแล้ว การดำเนินการของร้านปันรักตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
คือร้านปันรักเนี่ยเกิดขึ้นมาคือมีสองร้านนะคะ
ครับ
คือจริงๆคือใช้ร้านชื่อร้านปันรักเหมือนกันร้านปันรักเฉยๆเนี่ยจะเป็นร้านขายของสำหรับเป็นพื้นที่ขายของของสินค้าที่มาจากครอบครัวตำรวจ
ครับ
ค่ะก็คือเราก็เปิดโอกาสให้กับครอบครัวตำรวจที่มีสินค้าอยู่ในมือเนี่ยเอามาขายผ่านร้านปันรักก็คือเป็นช่องทางการขาย
อืม ครับ
แล้วก็ส่วนปันรักคาเฟ่เนี่ยจะเป็นร้านกาแฟ
อืม
ซึ่งก็ปัจจุบันก็มีในกรุงเทพสามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนกองบัญชาการสอบสวนกลางแล้วก็สาขาที่สี่ก็คือที่ตม.ภูเก็ตนะคะแล้วก็จะเปิดที่สาขาเชียงรายจังหวัดเชียงรายแล้วก็สาขาตชดค่ายนเรศวรหัวหิน
ครับ ครับ
นะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นโครงการที่ต่อเนื่องมาจากท่านที่แล้วก็คือเราเอาเมล็ดกาแฟจากดอยสามหมื่นซึ่งเป็นโรงเรียนเบญจมาศหนึ่ง
อืม ครับ
คือเป็นชุมชนของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนตรงนั้นเนี่ยที่เขาปลูกทั้งตำรวจตระเวนชายแดนทั้งเด็กนักเรียนแล้วก็ชุมชนในนั้นเนี่ยเราก็เอาเมล็ดกาแฟเนี่ยมาพัฒนา โดยได้รับความสนับสนุนอนุเคราะห์ในการพัฒนาจาก True Coffee นะคะแล้วก็เอาเมล็ดกาแฟเนี่ยลงจากดอยแล้วก็มาจำหน่ายเป็นเครื่องดื่มนะคะซึ่งก็คือต้นทางก็ก่อให้เกิดการสร้างรายได้ส่วนในปลายทางอ่ะก็จะเป็นการสร้างรายได้ก็คือทุกสาขาพนักงานในร้านก็จะเป็นสมาชิกที่มาจากครอบครัวตำรวจ
ครับ ครับ อืม
นะคะเงินรายได้ที่เข้าเป็นกำไรเข้ามาในร้านก็จะอยู่ในส่วนของกองทุนสวัสดิการของหน่วยงานนั้นๆค่ะแล้วก็
ครับผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับในช่วงนี้
ก็ดีค่ะดีดีก็คือตัวกาแฟเองอ่ะก็ผลิต เพิ่มกำลังการผลิตมากขึ้น
ครับ
แล้วก็แนวโน้มของการขยายสาขาก็ ก็มากขึ้นด้วยค่ะ
ก็ถือเป็น
แล้วก็มีคนชมว่ากาแฟอร่อย
อืม
ค่ะ
ผมก็เป็นอีกหนึ่งคนครับที่เคยไปใช้บริการที่ร้านปันรักคาเฟ่ที่ตั้งอยู่ภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็รสชาติกาแฟก็ถือว่าใช้ได้เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เยี่ยมเลยครับ
ค่ะ
ครับก็เป็นเรื่องของการดำเนินงานของร้านปันรักและปันรักคาเฟ่นะครับที่ทางด้านของนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจนะครับได้ดำเนินการกันอย่างต่อเนื่องนะฮะอย่างที่บอกไปว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีใช้เมล็ดกาแฟที่ดีนะครับนำมาทำเป็นกาแฟให้กับข้าราชการตำรวจและพี่น้องประชาชนที่เข้าไปเยี่ยมร้านปันรักคาเฟ่ของเราได้ลิ้มลองชิมรสชาติของกาแฟนะครับนอกจากนี้ครับยังมีผลิตภัณฑ์ขวัญดาวนะครับที่ตอนนี้ก็ได้เห็นในสื่อเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ขวัญดาวในส่วนนี้มีรายละเอียดอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ คือขวัญดาวเนี่ยต่อยอดมาจากจากสินค้าของครอบครัวตำรวจนั่นแหละค่ะคือ
อืมครับ
พอเรามีร้านปันรักแล้วเราเอาสินค้าของครอบครัวตำรวจเนี่ยมาขายที่ร้านปันรัก
ครับ
นะคะซึ่งก็มีหลากหลายมากมายจากทุกภาคทั่วประเทศ
ครับ
นะคะแต่ว่าที่ผ่านมาเราก็จะมีการช่วยพัฒนาสินค้าของครอบครัวตำรวจเนี่ย
อืม
ให้ดีขึ้นในแง่ต่างๆ
ครับ
อย่างเช่นเรื่องของหีบห่อเรื่องของรสชาติเรื่องของรูปลักษณ์หน้าตาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยต่อยอดมาเป็นขวัญดาวว่าเราอยากจะสร้างแบรนด์ขึ้นมาให้เป็นตราสินค้าประจำสมาคม
ครับ
ก็เลยคิดขึ้นมาว่าเราจะทำอะไรดีก็โดยส่วนตัวพี่ชอบงานปักพี่ก็เลยเริ่มต้นจากสิ่งที่เราชอบ
ครับ
ก็เลยคิดว่าถ้าเราเสริมอาชีพให้แม่บ้านตำรวจที่เขาอาจจะไม่ได้มีคือมันไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรอะค่ะ
ครับ
มันแค่ใช้แค่มือเราแค่นั้นเองแล้วก็ ถ้าเราปักเป็นเนี่ยเราก็สามารถที่จะอยู่บ้านแล้วก็ไม่ต้องลงทุนอะไรมากแล้วก็สามารถสร้างชิ้นงานแล้วก็ทำเป็นอาชีพเสริมได้
อืม
ก็เลยเริ่มต้นด้วยงานปักแล้วก็เดินทางไปตรวจเยี่ยมแล้วก็ไปพบปะกับแม่บ้านตำรวจน่ะทั้งหมดเก้าภาค
ครับ ครับ
เพื่อที่จะดูว่าสินค้าของครอบครัวตำรวจเรามีอะไรบ้างแล้วก็จะต่อยอดไปยังไงแล้วก็ในแต่ละพื้นที่ก็จะมีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่นของตัวเองแล้วก็จะสามารถสร้างอะไรขึ้นมาได้ให้อยู่ในเป็นผลิตภัณฑ์ขวัญดาว
อืม ครับ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงในเรื่องงานปักครับเราได้มีการอบรมอะไรเพิ่มเติมเป็นพิเศษหรือเปล่าครับเกี่ยวกับคุณภาพของงานหรือว่าลวดลายต่างๆที่จะนำมาปักบนชิ้นงานครับท่าน
อ๋อมีค่ะมีเพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นว่าคือเราค้นพบศักยภาพของแม่บ้านตำรวจ
ครับ
จากงานนี้
อืม
คือหลายคนอาจจะไม่ได้รู้ตัวเองว่าตัวเองปักได้ปักเป็นแล้วก็ชอบ แล้วก็ทำแล้วก็มีความสุข
ครับ
ค่ะก็เริ่มต้นด้วยการที่จดจุดเล็กๆก่อนก็คือแม่บ้านตำรวจ คนที่ปักเป็นก็สอนแม่บ้านตำรวจท่านอื่นๆ
ครับ
ให้มาช่วยกันปักส่วนในพื้นที่ต่างๆอะค่ะก็จะมีทุกภาคก็จะมีการเรียนเชิญหรือว่าติดต่อกับสถาบันต่างๆที่มีวิทยากรหรือมีอาจารย์ที่จะสอนปักได้ก็จะทำในภาคในจังหวัดของตัวเอง
ครับ อืม ครับ
ค่ะแล้วก็สร้างชิ้นงานออกมาซึ่ง สุดท้ายแล้วมันก็เกิดการแลกเปลี่ยนกัน สมมติภาคสามกับภาคสี่เนี่ยเขาอยู่ใกล้กัน ผ้าก็จะมีลักษณะใกล้เคียงกัน ก็จะมีการแลกเปลี่ยนความรู้ แล้วก็ปรึกษากัน แล้วก็ส่งต่อวัตถุดิบอะค่ะ
อืม
ว่าถ้าสมมติว่าภาคนี้เขามีผ้าที่น่าสนใจ
ครับ
แต่ภาคอีกภาคหนึ่งไม่มี ก็สั่งผ้าของอีกภาคหนึ่งอะไปทำ
เป็นการแลกเปลี่ยน สินค้าแลกเปลี่ยนผ้า
ส่งเสริมใช่ใช่ค่ะใช่
นะครับในส่วนของลายปักก็ในอนาคตผมเชื่อว่าอาจจะมีการแลกเปลี่ยนลวดลายกันเพื่อที่จะให้สินค้าต่างๆนั้นได้มีการกระจายไปสู่ทุกๆภูมิภาคทั่วประเทศอย่างแน่นอน
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
นะครับนอกจากนี้ครับในส่วนของโครงการ โอป๊อป ที่เกิดขึ้นในส่วนนี้ได้มีการนำผลิตภัณฑ์ในส่วนนี้เข้ามาจำหน่ายในร้านปันรักบ้างไหมครับ
จริงๆโอป๊อปนี่คือขายในร้านปันลักอยู่แล้ว
ครับ
นะคะโอป๊อปก็คือสินค้าจากครอบครัวตำรวจนี่แหละเราเรียกโอป๊อปเพราะว่าคือเราเอามาพัฒนา
อืม
คือก็จะมีหลากหลายมากเลยมีน้ำพริกมีผ้า ขนมขบเคี้ยว
ครับ
มีเครื่องประดับนะคะมีกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยคืออันเนี้ยมีอยู่แล้วค่ะเป็นเป็นสินค้าพื้นฐานของของร้านปันลักอยู่แล้วค่ะ
ก็เป็นการ ครับ อืม ก็นำผลิตภัณฑ์โอป๊อปมา พัฒนาต่อยอดทำให้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นแล้วก็นำมาจำหน่ายในร้านของปันรัก
ค่ะ ค่ะ ซึ่งสินค้าทั้งโอป๊อปแล้วก็ขวัญดาวเนี่ยจริงๆเราก็ถือว่าเป็นสินค้าในร้านปันลักทั้งหมดนะคะแล้วก็สมาคมก็ให้นโยบายไปว่าถ้าเรามีสินค้าที่มาจากครอบครัวครอบครัวตำรวจแล้วเนี่ย
ครับ อืมครับ
เราสนับสนุนด้วยการที่เวลาเรามีกิจกรรมอะไร เรามี ไปพบปะหน่วยงานราชการหรือว่า งานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราสามารถที่จะพิจารณาสินค้าของครอบครัวตำรวจเนี่ย ไปใช้ในงานนั้นๆได้อย่างอาหารว่างขนมหรือของที่ระลึกของฝากของที่จะมอบให้กับหน่วยงานราชการต่างๆเนี่ยก็ให้เอาของครอบครัวตำรวจเนี่ย
อืมครับ
เป็นของที่จะมอบให้ว่าเท่ากับว่าเราสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมครอบสินค้าจากครอบครัวของเราเองค่ะ
อืม ครับเป็นหลากหลายโครงการครับที่ทางด้านของสมาคมแม่บ้านตำรวจได้ทำในช่วงที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะครับอย่างที่ได้นำเสนอกับคุณผู้ฟังได้ฟังไปนะครับว่ามีร้านปันรักมีผลิตภัณฑ์ขวัญดาวมีโครงการโอป๊อปนะครับโครงการอื่นๆนอกเหนือจากนี้ครับ
ก็จะมีโครงการจิตอาสาค่ะซึ่งที่ผ่านมาสมาคมก็ได้ทำโครงการจิตอาสารักหาดชลาทัศน์เฉลิมพระเกียรติไปเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาที่จังหวัดสงขลาค่ะก็คือร่วมกับจังหวัดสงขลาแล้วก็ตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาแล้วก็ภาคเก้าได้ทำการปล่อยพันธุ์สัตว์ทะเลแล้วก็เก็บขยะชายหาดเป็นการทำกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจเพื่อร่วมแสดงความจงรักภักดีค่ะ ก็จะมีโครงการหนึ่งคนเรียนหลายคนรอด
ครับ
ซึ่งอันนั้นก็จะเป็นเรื่องของการให้ความรู้เรื่องของการกู้ชีพ
อืม
นะคะก็โดยมีวิทยากรมืออาชีพ
ครับ
มา มาอบรมให้โดยที่เราจัดทั้งหมดสามรอบเพราะว่าจะจำจำกัดจำนวนคนเรียนนะคะเพื่อให้ได้รับได้รับความรู้สูงสุดซึ่งอันนี้พอเราจัดที่ส่วนกลางแล้วก็จะมีหน่วยงานอ่าก็จะมีภาคต่างๆเห็นประโยชน์ของตรงนี้ก็ไปจัดที่ภาคของตัวเองซึ่งอันนี้ก็จะได้เป็นประโยชน์ในเรื่องของการดูแลตัวเองดูแลคนในครอบครัวนะคะแล้วก็อีกอันนึงคือโครงการทำนำใจ
อืม ครับ ครับ อืม
ซึ่ง คือพี่มองว่าเราพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ แล้วก็เราก็ต้องพัฒนาคุณภาพจิตใจด้วยว่าวันนี้เรามีความเครียดกันเยอะเรามีปัญหาที่เราจะต้องพบเจอในทุกๆช่วงชีวิต
ครับ อืม
คือต่อให้ไม่ใช่ตำรวจหรืออะไรก็แล้วแต่คือทุกคนก็คือต้องมีความทุกข์ นะคะแล้วเราจะอยู่กับความทุกข์นี้ได้ยังไงพี่ก็เลยคิดว่าธรรมะก็คือสิ่งที่เราจะทำจะทำให้เราได้อยู่กับความทุกข์ได้ได้อย่างไม่ทุกข์จนเกินไปนะคะก็เลยจัดเป็นโครงการทำนำใจก็มีนิมนต์หลวงพ่อหรือครูบาอาจารย์ท่านต่างๆก่อนหน้านี้ก็มี จัดอบรม ทำนำใจที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจนะคะ
ครับ
แล้วก็ท่านผบตรก็ได้ทำโครงการนี้ในระดับของตรด้วยก็จะจัดให้มีการอบรมธรรมะทุกเดือนเดือนละครั้งที่ตรค่ะก็จะทำจนถึงเดือนกันยาค่ะ
ครับ ครับ ก็เป็นโครงการที่น่าสนใจครับ ที่ทางด้านของสมาคมแม่บ้านตำรวจได้ดำเนินการมาถึงปัจจุบันครับ ความสำเร็จและการต่อยอดโครงการต่างๆหลังจากนี้ครับ
อืม
ทางด้านของสมาคมแม่บ้านตำรวจมีการวางแนวทางอย่างไรบ้างครับ
คือทุกโครงการ พี่คิดว่าความสำเร็จต้องใช้เวลาแต่ถ้าณวันนี้เราทำให้ดีที่สุดแล้วก็ทำให้เต็มที่ที่สุดความสำเร็จมันจะค่อยๆสะสมอะค่ะ
ครับ
คือณวันนี้ก็เป็นความสำเร็จในระดับเล็กๆวันข้างหน้าถ้าเกิดว่าทำต่อเนื่องจริงจัง แล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆความสำเร็จก็จะค่อยๆเห็นได้ชัดเจนขึ้นคือคือทุกอย่างคือเราเป็นองค์กรใหญ่แล้วก็มีกำลังพลกระจายอยู่ทั่วประเทศ
ครับ อืม
คือครอบครัวตำรวจกว่าจะมารวมกันได้ค่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
ครับ
มันก็ต้องอาศัยความตั้งใจจริงแล้วก็ระยะเวลา ที่จะสร้างอย่างสร้างอาชีพอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าความช่วยเหลือต่างๆเนี่ย บางทีในช่วงเวลานี้เราอาจจะทำได้แบบนี้ ในช่วงเวลาถัดไปก็อาจจะมีอะไรที่แตกแขนงแล้วก็เป็นบริบทใหม่ขึ้นมาก็ได้พี่ก็มองว่า
ครับ
ก็ขอเอ่อที่ผ่านมาคือ ก็มีการเริ่มต้นในทีละจุดทีละจุดแล้วก็ต่อยอดแล้วก็พัฒนาไป อย่างพี่ก็ทำต่อเนื่องมาจากท่านที่แล้ว
ครับ
นะคะแล้วก็เราก็จะพบว่ามีอะไรที่เราจะต้องเติมหรือเสริม ก็ทำ
อืม
ในอนาคตก็อาจจะมีจุดที่ว่าจากตรงนี้ไปก็จะมีอะไรที่ต้องเพิ่มเติมอีกก็ ทำต่อไปในอนาคตค่ะ
ครับซึ่งเชื่อครับว่าทางด้านของสมาคมแม่บ้านตำรวจจะมีการพัฒนาต่อยอดโครงการต่างๆที่น่าสนใจนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับข้าราชการตำรวจและครอบครัวรวมทั้งพี่น้องประชาชนด้วยนะครับท้ายที่สุดครับอยากจะให้ฝากถึงพี่น้องประชาชนที่รับชมและรับฟังรายการอยู่ณตอนนี้ครับ
ค่ะก็ สมาคมแม่บ้านตำรวจก็จะส่งเสริมสนับสนุน กิจกรรมทุกอย่างที่เป็นประโยชน์ทั้งกับครอบครัวตำรวจเองแล้วก็ประชาชน อย่าง โครงการขวัญดาวนะคะเป็นงานปักเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้สร้างรายได้เฉพาะครอบครัวตำรวจในวันนี้สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน
ครับ อืม
คือคนที่อยู่ใกล้ตัวพี่เนี่ยเขาเห็นว่าเราทำโครงการนี้ให้กับครอบครัวตำรวจแล้วเขาเห็นถึงผลที่ออกมาว่าสามารถก่อให้เกิดรายได้ได้จริงๆเขาก็เลยเอาโครงการนี้ไปทำในจังหวัดของเขา
ครับ ครับ
แล้วก็เริ่มต้นจากจุดเล็กๆเลยค่ะก็คือเอาชุดหัดปักเนี่ยไปให้ชาวบ้านที่มีฐานะขัดสนจริงๆไม่มีรายได้เลยแล้วก็จะต้องดูแลผู้ป่วยที่ติดเตียงที่อยู่ที่บ้าน
ครับ
จากคนที่ไม่มีรายได้เลยเนี่ยเขาสามารถ ปักเป็นจากชุดหัดปักอันนี้แล้วก็มีลูกค้าเอาเสื้อหรือเอาผ้าที่มีอยู่เนี่ยมาให้เขาปัก ตอนนี้เขาก็มีรายได้แล้วจากหนึ่งคนก็เพิ่มขยายไปเป็นหลายๆคนแล้วก็จากที่เดียว
ครับ ขยายออกไป
ขยายออกไปเป็นหลายๆที่หลายๆจังหวัดเท่าเท่าที่ทราบนะคะแล้วก็ในจังหวัดนั้นนะจากจุดเล็กๆก็เริ่มที่จะขยายวงกว้างขึ้นไปค่ะ
ครับ อืม ครับก็เป็นเรื่องของข้อที่ฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับเรื่องของงานต่างๆของนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจที่ได้ทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันณตอนนี้เนี่ยผมก็เชื่อว่าหลากหลายโครงการนะครับ พี่น้องประชาชนถ้าเกิดอยากจะเข้าไปดู ข้อมูลข่าวสารการจำหน่ายสินค้าต่างๆหรือการปฏิบัติงานของสมาคมแม่บ้านตำรวจครับสามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลได้ที่ช่องทางไหนบ้างครับ
ดูได้ที่ Facebook กับเว็บไซต์ของสมาคมแม่บ้านตำรวจนะคะแล้วก็จะมี
ครับ อืม
ไลน์ ที่ขายสินค้าปันรัก
ครับ
แล้วก็ล่าสุดก็กำลังจะมี ไอ จี ค่ะ ไอ จี ปันรักค่ะก็ติดตามได้ค่ะ
ครับก็เป็นข้อมูลครับที่วันนี้เราได้พูดคุยกับนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณครับคุณสุมนากิติประภัสร์นายกสมาคมแม่บ้านตำรวจครับที่ได้พูดคุยถึงการดำเนินการหลากหลายโครงการครับในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับข้าราชการตำรวจและครอบครัวแบบยั่งยืนครับขอบคุณครับท่านนายกครับ
ยินดีค่ะ